สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ 19 เดือนมีนาปี 2016 นะครับ ผม don schellenberg พูด ขอเสนอ Weekly Gold Video นะครับ ราคาของลอนดอนวันที่ศุกร์เนี่ย วันศุกร์ที่แล้วนี่นะเป็นราคา 1,252 แล้วก็ 10 เซนต์ส่วน Chicago Mercantile Exchange วันศุกร์เหมือนกันนะครับ ราคาล่าสุด 1,256 เหรียญนะครับ ในกราฟของเราอาทิตย์นี้ก็มีเรื่องน่าสนใจหลายอย่างเหมือนกับเกือบทุกอาทิตย์เหมือนกันนะเราเห็นการเคลื่อนไหวของอาทิตย์นี้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีดำอันนี้นะครับ ที่น่าสนใจประการแรกเราเห็นว่าไม่มี high ใหม่ไม่มี high ไอ low อะไร low ใหม่อะไรแบบนั้นนะครับ มีแต่ว่าไปข้างๆส่วนมากนะครับ แล้วก็เราเห็นว่าราคาก็ลงมาอาทิตย์นี้นะครับ มันต่อเนื่องจากที่มันเริ่มลงวันศุกร์ที่แล้วนะฮะ แล้วก็วันจันทร์อังคาร พอถึงวันพุธพุ่งขึ้นไปอย่างนี้นะฮะ นั่นก็คงจะเป็นเพราะว่ามีการประกาศข่าวสำคัญของสหรัฐที่เรียกว่า FOMC นะครับ ก็เด้งขึ้นไปอย่างสูง แต่มันเด้งขึ้นจากตรงไหน ถ้าเราดูซ้ายนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว2อาทิตย์รู้สึกว่ามีเส้นที่บอกว่ามันสามเหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราวัดจากข้างบนอันนี้ถึงอันนี้ก็คือเบสของสามเหลี่ยมนะครับ 50% ก็พอดีที่ราคาเปิดตรงนี้เนี่ย มันลงมาทดสอบตรงนี้แล้วก็พุ่งขึ้น มันหาโอกาสนะครับ พอถึงวันพฤหัสวันศุกร์ก็มีไฮใหม่วันพฤหัสนะครับ แต่ไม่ถึงไหนหักลงมาอีกนะก็ไปข้างๆ โอเคนะครับ นั้นที่เราสังเกตตรงนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ พวก Sto ลงจาก overbought เมื่อประมาณ 2 อาทิตย์มาแล้ว แล้วก็ลงมาเยอะพอวันศุกร์วันจันทร์วันอังคาร แล้วก็เด้งขึ้นหน่อยนะครับ มันลงมาเกินกว่า 50 เดี๋ยวนี้ขึ้นเกินกว่า 50 ประมาณ 59 นะฮะ ส่วน MACD ก็ยังหักลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังมี divergence อยู่นะครับ ถ้าเราขีดเส้นไว้ตรงนี้ high ของ indicator ถึง high อันนี้มันก็ลง หรือ high ของ Sto มาถึง high อีกอันหนึ่งก็ลง แต่ในเวลาเดียวกันราคาขึ้น เราเรียกว่า divergence นะครับ แต่มันเป็นการแสดงอย่างหนึ่ง แต่ไม่ได้พิสูจน์ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในลักษณะ bear เท่าไหร่นะครับ เพียงแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราควรจะพิจารณา โอเคนะครับ ต่อไปนะครับสิ่งที่เราได้พูดในบทวิเคราะห์ต้นๆของเราเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เราบอกว่าที่เราสรุปตอนนั้นนะครับก็คือตลาดก็ยังอยู่ในภาวะ bull จนกระทั่งมีหลักฐานพิสูจน์ว่าไม่ใช่ bull แล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญสำหรับ bear ที่เขียนไว้นะครับ ก็คือต้องมีราคาปิดต่ำกว่า 1,190 ถ้ามี daily close สูงกว่า high ที่ว่านั้นนะครับ ก็คงให้เราเข้าใจว่าแนวโน้มที่มีในปัจจุบันนะฮะยังไปต่อเนื่องนะครับ โอเค เรา observe ว่าอาทิตย์นี้เราเกิดอะไรขึ้น วันจันทร์วันอังคารตลาดก็ลงมาหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้ทะลุแนวรับที่สำคัญสำคัญนะครับ อย่างในวันพุธก็ support ตามที่พูดเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไป แต่เมื่อมันเด้งขึ้นไปไม่มีอะไรต่อไปนะครับ ไม่ได้ไปข้างบนอะไรเท่าไหร่ นิดเดียวแล้วก็เริ่มถอยแล้วก็ถลายลงไปข้างล่างนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับในวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์โอเค outlook ของเรานะครับ ไม่ได้ดู weekly graph นะฮะในตอนนี้ แต่ถ้ามีโอกาสดูนะครับ มันเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าหรือเห็นบ่อยๆนะฮะเป็นลักษณะข้างบนข้างบนแล้วก็อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นในทางข้างล่างต่อมาก็ได้นะครับ แต่ขอยอมรับนะครับ อันนี้สันนิษฐานเท่านั้นนะครับ เพราะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น จากจุดที่ตลาดอยู่ปัจจุบันนะครับ มันขึ้นก็ได้ลงก็ได้ เราต้องคอยพิสูจน์ความจริงที่จะเกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าไม่มี high สำคัญและ low สำคัญที่ถูกทะลุลงไปนะครับ ในที่สุดนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนจาก outlook ของเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็คือตลาดก็ยังอยู่ในภาวะ bull จนกระทั่งมีหลักฐานพิสูจน์ว่าไม่ใช่ bull แล้วนะครับ ถ้ามี close สูงกว่า 1,280 ก็คงจะมีอะไรต่อเนื่องในระดับสูงกว่านี้นะครับ ส่วนในลักษณะ bear หรือคนที่จะอยากให้ลงนะครับ มันก็ต้องมี close ต่ำกว่า 1,190 เพื่อจะพิสูจน์ว่าเป็น correction ใหญ่ขึ้น หรืออาจจะการเป็นการเปลี่ยนทิศทางใหม่ก็ได้นะครับ ในที่สุดเราก็ดูในนี้ว่าการเคลื่อนไหวของราคามาเป็น 5 สัปดาห์แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเอียงไปข้างบนนิดๆนะครับ ในที่สุดที่มันขึ้นแล้วก็ลงก็เป็นลักษณะ correction นะครับนะยังไม่มีแนวโน้มที่แข็งแรงในปัจจุบัน โอเคนะครับ ขอฝาก technical ไว้หน้าสุดท้ายนะครับสำคัญที่สุดแนวรับแนวต้านที่ระบุไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าท่านจะมีโอกาสเทรดอย่างดีได้กำไรดีในสัปดาห์ต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ